กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราก็เรียกได้ว่ามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนมาแล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณสุบรรณธรรมทองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็ในเบื้องต้นนะครับเมื่อเบรกที่แล้วเรายังคุยค้างกันอยู่ว่าแต่ละเอ่อตัวใช้อย่างไร
ครับ
ผมมีข้อเอ่อข้อสงสัยครับตัวมันสำปะหลังเนี่ยมันเป็นยังไงมันมันต้องใช้ตัวไหนถึงจะทำให้เติบโตได้ดีที่สุด
ครับ อ๋อครับส่วนอ่ามันสำปะหลังเนี่ยเป็นพืชระยะยาวคือปีนึงส่วนใหญ่ปีนึงอะถึงจะขุดได้ครั้ง
ครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็ไปแนะนำก็สูตรเจ็ดนะครับหลักๆเลยสูตรเจ็ดซึ่งเป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยนะครับเอาไปให้เขาใช้แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องเชื้อราอ่าส่วนใหญ่เชื้อราใบ
อืม
ค่ะ
หรือว่าถ้ามีเพลี้ยแมลงเนี่ย
อืม
ถ้าบางทีมีแมลงนะเกาะจนใบมันหงิกงออะไรเงี้ยสูตรสิบสามครับไปฉีด
อืม
ไปฉีดถ้าตอนต้นเล็กๆก็สูตรสองให้อาหารทางใบในกรณีที่ฝนไม่ตกนะครับเพราะว่าพืชไม่ได้กินอาหารจากปุ๋ยเม็ดไงครับ
อืม ครับ
อืม
ก็เอาสูตรสองไปส่วนใหญ่ก็ให้ควบคู่กันคือป้องกันโดยที่เอาสูตรสองกับสูตรสิบสามควบคู่กันให้อาหารทางใบนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่โดยหลักทั่วๆไปก็ให้ใช้ปุ๋ยเม็ดตามปริมาณที่เขาเคยใช้
อืม
นะครับตามปริมาณที่เขาเคยใช้เลยครับมันจะได้เปรียบเทียบถึงคุณภาพได้ว่าผลิตภัณฑ์ใจแอนของเราเนี่ยมันแตกต่างกว่าชนิดอื่นอย่างไร
คือเห็นผลได้ชัดเจนแน่นอน
แตกต่างครับ
อันนี้ confirm เลย
แตกต่างแน่นอนครับ
วันนี้เรามีคนที่ใช้จริงมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าถามหน่อยแล้วกันนะฮะใช้กับมันสำปะหลังเนี่ยฮะมันมันแตกต่างจริงหรือไม่
ครับ
อันนี้เรื่องมันสำปะหลังนะครับ ก็
อืม
ใช้สูตรเจ็ด
อืม
อืม
สูตรเจ็ดรองพื้น
ครับ
ไถกบไว้ก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ใช้สูตรสองแช่ต้นมัน
อืม
เพื่อให้แช่ไว้ประมาณ
คือแช่ท่อนพันธุ์ไว้ก่อน
แช่แช่ท่อนพันไว้ก่อนครับ
อืม ค่ะ
เอ่อก็คือวิธี
ก่อนที่จะลงปลูกเรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นเทคนิคดีกว่าเนาะสำหรับเกษตรกรยุคใหม่เดี๋ยวนี้จะทำอะไรต้องมีเทคนิคแล้ว
ก่อนก่อนก่อนที่จะลงปลูกครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือผลผลิตออกมาเนี่ยจะได้ตรงตามใจของเกษตรกรด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นน้อย
ครับผม
ค่ะแล้วปัญหาหลักๆเลยคะทางคุณคมพัฒน์คะปัญหาหลักๆของการทำมันสำปะหลังเนี่ยปัญหาที่เกษตรกรทุกพื้นที่เจอกันบ่อยๆเลยเนี่ยเป็นอะไรคะ
ปัญหาของอ่ามันสำปะหลังเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นบางช่วงก็จะเจอพวกอ่าเพลี้ยครับ
อืม เพลี้ยอืม
ครับเพลี้ยใบเนี่ยมันจะเกาะแล้วก็มันสำปะหลังเนี่ยส่วนใหญ่ปลูกถ้าพื้นที่เดิมๆเนี่ย
ครับ
ผลผลิตมันไม่เพิ่มดินมันถ้ายิ่งใช้เคมีนานๆเนี่ยดินมันเสียผลผลิตไม่เพิ่ม
อืม
อ๋อ
นะครับ
ถ้าสมมติเราผมปลูกแปลงเดิมๆซ้ำๆเนี่ยไม่ไม่เพิ่มเลยฮะ
ส่วนใหญ่ปั๊บเนี่ยถ้าใช้เคมีต้องใช้ ปุ๋ยเคมีเพิ่มขึ้นผลผลิตเพิ่ม
คือต้องอัดอัดเพิ่ม
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าต้นทุนเขาต้องเพิ่มขึ้น
ครับ
อืม
แต่เนื่องจากผลิตภัณฑ์ใจแอนของเราเนี่ยอย่างสูตรเจ็ดเนี่ย ปรับสภาพดินนะครับ ใช้ไปดินดีขึ้นดีขึ้นต่อไปคุณอาจจะใช้ปุ๋ยลดลง
อืม อืม
ไม่อาจ มันอาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง คือตัว สารอาหารในดินเนี่ยถูกทำลายไปด้วยใช่ไหมคะ?
ครับ
ก็มีส่วน
ก็ ครับ
จากเคมี
จริงๆถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยสามารถสามารถวัดค่าเขาเรียกค่า พี เอช ของดินได้
อืม
ว่าดินคุณเนี่ยจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
อืม
พี เอช ของดินดีขึ้นไหม
อืม
อืม
นะครับถ้าใช้เทียบกับเคมีหรือชนิดอื่นๆเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ
อืม
พืชโดยทั่วไปก็จะชอบอ่าค่า พี เอช ของดินคือเป็นกลางนะดินต้องเป็นกลางอย่างเงี้ยครับซึ่งใช้ไปนานๆปั๊บดินจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นต่อไปคุณก็
ครับ คือไอตัวใจแอนเนี่ยมันมันปรับปรุงดินอยู่แล้วนะฮะ
ผลผลิตจะเพิ่มขึ้น ใช่ครับ ครับ
ก็ถ้าใช้ในอัตราส่วนที่ต่อเนื่องดีกว่านะครับมันก็จะเพิ่มพูนให้มันดีขึ้นไป
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่ที่ตัวดินเป็น เป็นปัจจัยหลักด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราใช้
ใช่ครับอย่างมันสำปะหลังเนี่ยใช่ไหมครับใช้รากหรือเป็นหัวมันเนี่ยชอนชัยใช่ไหมครับถ้าดินคุณแน่นอ่ะ
อืม ครับ อืม
อืม
มันจะไปได้ไงครับ
ไปไม่ได้
ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
โดยธรรมชาติเราเข้าใจคือชาวบ้านเขารู้อยู่แล้วนะครับแต่ดินของเราเนี่ย ถ้ามันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม
นะครับ หัวมันก็สามารถที่จะชอนชัยที่มันจะขยายได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
อืมการเจริญเติบโตก็จะได้เต็มที่มากขึ้นอ่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ
ทีนี้เราก็เข้าใจในปัญหาของมันสำปะหลังแล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้นอกจากมันสำปะหลังเรายังมีพืชอย่างอื่นอีกไหมคะที่วันนี้แขกรับเชิญของเรามานี่คือจะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงกับเราเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างคุณสุบันเนี่ย
ค่ะ
อืม
อ่ามาครับ ไปแนะนำให้น้องชายใช้ที่จังหวัดอุดร
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณสุบัน
ใช้กับพืชอะไรคะ?
นะครับ
เป็นยังไงครับในลองเล่าเล่าหน่อยว่าไปแนะนำแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ คือที่บ้านผมจังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองแสงนะครับ ปกติจะทำนาปีละครั้งนาปีกับทำนาปีอย่างเดียว
อืม
แล้วพอเสร็จเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ น้องชายก็ ทำ และพวก พืชสวนเสริมปลูกกับแตงกวาใช้กับแตงกวา
อืม
ผมก็แนะนำให้เอาปุ๋ยใจแอนสูตรเจ็ด ไปรองพื้นก่อน
ครับ
รองพื้นแล้วก็ รองพื้นแล้วก็ไถกบแล้วก็ปลูกแตงแล้วก็ใช้พอแตงขึ้นแล้วก็ใช้ สูตรสอง ให้อาหารทางใบ
อืม
ก็ รุ่นแรกนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จ พอดินมันยังชุ่มอยู่ชุ่มชื้นอยู่ตอนแรกๆอ่ะ
ครับ
ก็ได้ผลดีครับ พอรุ่นที่รุ่นรุ่นแรกเนี้ย ถ้าเราใช้ปุ๋ยทั่วไปเนี่ย มันจะได้ ผลผลิตน้อย
อืม
คือได้ประมาณ ประมาณเจ็ดตันต่อไร่
อืม
อืม
ปกติได้เท่าไหร่อ่ะ
แต่ครับปกติได้เจ็ดตันต่อไร่ปุ๋ยปุ๋ยทั่วไปนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าใจแอนมาใช้ลองใช้ใจแอนดู ได้สิบตันต่อไร่
อืม
แล้วก็เก็บได้เจ็ดเจ็ดรุ่นต่อ
อืม
ปกติปุ๋ยเคมีนี่เก็บได้เจ็ดรุ่น พอมาใช้ใจแอนสูตรสูตรเจ็ดกับสูตรสองนี่นะครับ ได้ได้สิบรุ่นต่อต่อไร่ต่อต่อรุ่นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เพิ่มผลผลิตลด
อืม คือเพิ่มเพิ่มปริมาณ
อืม
เพิ่มเพิ่มปริมาณขึ้น
ขึ้นการเก็บเกี่ยวก็เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน
เก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้นครับ
อืม
เหมือนกับต้นต้นปกติต้นแตงเนี่ยมันจะมีอายุของมันใช่ไหมครับแต่ถ้าของเราเนี่ยใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยเหมือนว่ามันไปยืดอายุให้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 นานขึ้น
อืม
อืม
นะครับอย่างเงี้ยคือมันก็ได้เก็บผลผลิตภาพเมื่อมากขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับ
ครับ อืม ฉะนั้นแล้วนี่ก็ดูแล้วว่าเพิ่มขึ้น แล้วกับตัวอื่นล่ะ
เพิ่มขึ้น
อย่างเช่น เอ่อ ตัวข้าวโพด
พืชผักสวนครัว
นะครับ ตัวสวนครัวอย่างที่คุณอิ๋วว่าเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างฮะ
นอกจากตัวแตงกวาแล้ว เรายังมีพริก
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ย เคยเคยไหมคะ?
ใช่ครับ ยิ่งพืชระยะอย่างพริกเนี่ยพริกนะครับ หรือว่าคือว่าเป็นพืชที่แบบมันมันมันต้องมันเห็นผลเร็วนะครับ
ครับ
อืม
หรือว่าอื่นๆซึ่งจริงๆอันดับแรกอยู่ที่ดินก่อน มาปรับสภาพดินแต่บางครั้งเนี่ย ถ้าผมส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ใจแอนเราเนี่ยเป็นชีวภาพใช่ไหมครับ ซึ่งชาวบ้านเขาจะไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะปุ๊ดปัด
ครับ
อืม
แต่ของเราถ้าเห็นผลเลยต้องเอาปุ๋ยน้ำเนี่ย
อืม
สูตรสองหลักๆไปให้อาหารทางใบแล้วจะเห็นผลเร็วครับ
อืม คือให้ทั้งสอง
อืม
ทางเลยดินด้วยทางใบ
ใช่แต่ในส่วนของทางดินเนี่ยค่อยๆปรับเอา
ครับ
ค่อยๆปรับสภาพเอา
อืม
แสดงว่าสูตรสองนี่ก็คิดอะไรไม่ออกก็สูตรสองก่อน
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
ต้องครับในกรณีที่ให้อาหารทางใบนะมันจะไปเร่งผลผลิตให้เร็วขึ้นครับ
ครับ อืม
อืม ค่ะ
ก็ คุณภาพก็ใช้ได้
ใช่ได้
ทุกตัวนะฮะที่ประสบการณ์ที่เราใช้มาแล้วเนี่ยใช้สูตรไหนบ่อยไม่มากที่สุดฮะ
ตัวครับ ก็สูตรเจ็ดกับสูตรสอง
สูตรเจ็ดกับสูตรสอง
ครับผม
ก็เน้นที่ที่แปลงที่สุดปลูกเลยฮะโทษที
อืม
ก็แตงแตงกวาแตงร้านแตงร้านครับผม
มีแตง แตงร้านนะฮะ แล้วที่พวกมลงแมลงเราเคยมีประสบการณ์มีปัญหาอย่างนี้ ตอนนี้มันเป็นยังไงฮะ มีมีมารบกวนบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ครับแรกๆอ่ะแรกๆอาจจะมีหน่อย
ครับ
พอใช้สูตรสองพ่นทางใบก็ไม่มีเลย
อื
อื
ม
ม
ก็คือมันก็ช่วยได้
ช่วยได้ครับ
ครับ แล้วก็เวลาปกติเวลาไปขายต่อเนี่ย มีคนมารับซื้อของพวกแตงต่อเนี่ย
ได้ราคาไหมคะ?
ผลผลิตราคามันดีไหม
อืม
ปกตินะครับแตงมัน หน้าเริ่มต้นเนี่ยมันจะได้ประมาณแปดสิบ
ครับ
กิโลหนึ่งแปดสิบ
กิโลละแปดสิบ
กิโลละแปดสิบนี้
อืม
สิบ
พอแล้งหน้าแล้งจะได้โลละร้อยห้าสิบเลยครับได้ได้
สิบกิโล
อืม
อืม
ได้ดีมากเลย
เท่าตัวเลย
เท่าตัวเลยครับ
คือแล้งนี่มันไม่มีคนมาออกมาขาย
ครับ ครับตอน
เราก็เลยมีแบบเจ้าเดียวอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ผลผลิตไม่ได้
ได้ได้ตันละแปดร้อย
อืม
ครับ
เพิ่มขึ้นมาตันละพันหมื่นสี่หมื่นห้าเลย
อ
<clears throat>
เขา
ืม
อืม
เขาจะเก็บเป็นถุงนะครับถุงละสิบ
ครับ
อืม
กิโลเงี้ยสิบกิโลแปดสิบบาท
อืม
ก็ประมาณโลละแปดบาท
ครับ
นะครับแต่ทีนี้ว่าถ้าของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยคือมันอยู่ที่ว่าบางทีถ้ามันมีแมลงเพี้ยแมลงเยอะลูกมันจะไม่สวยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องแยกเกรด
อืม
ราคามันจะถูกกว่า นะครับแต่ถ้าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยลูกมันออกมาดีเขาแยกเกรดคือถ้าลูกดีๆเนี่ยราคาจะดีกว่า
ได้ราคาไป
ครับ
ใช่ครับใช่
เลยอืม
แสดงว่าตอนที่หน้าแล้งแล้วมีผลผลิตอยู่แสดงว่าจริง
จริงครับ
จริงใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ได้
ก็ผมลงไปดูเมื่อตอนสงกรานต์นะครับแล้งมากเลยปลูกแล้วหน้าแล้งเนี่ยปลูกมากยากมากเลยแตง
อืม อืม
อืม
ใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยใจแอนสูตรเจ็ดกับสูตรได้ผลผลิตดี
ก็ได้ได้ผลผลิต
อืม
มากมากเลยครับ
ค่ะ แหมผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอแบบนี้ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองค่ะ หาซื้อไปลองกันได้เลยนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ Giant ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะ ได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Giant เดี๋ยวเราเริ่มกันที่คุณสุบรรณก่อนก็ได้ค่ะ
ครับก็ขอฝากเพื่อนเกษตรกรด้วยกันนะครับถ้าคิดไม่ถูกบอกว่าจะใช้ปุ๋ยในดีก็โทรมาตามที่เบอร์หน้าจอนี้ครับ
ครับ
ใช้ปุ๋ยใจแอนสูตรเจ็ดกับสูตรสองนี่ได้ผลดีมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
คุณคมพัฒน์ค่ะ
ท่านครับ
ผลิตภัณฑ์ใจแอนของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆครับผมอยากให้เกษตรกรทั้งหลายนะครับได้มาลองพิสูจน์ใช้ครับ แล้วท่านก็ เปรียบเทียบกับของผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ท่านเคยใช้อยู่นะครับไม่ต้องใช้ทั้งหมดหรอกครับลองพิสูจน์ใช้สักส่วนหนึ่งแล้วแต่ท่านจะใช้เท่าไหร่
อืม
แล้วพิสูจน์ใช้เห็นผลแล้วก็ค่อยใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนต่อทั้งหมดครับ
อืม
อืม
เพราะปลอดภัยทั้งคนใช้ครับปลอดภัยทั้งคนที่เอาผลิตถูก
ผู้บริโภค
บริโภคครับ
ต้องครับ
อืม ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะฮะ ก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ปรากฏทางหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะ อีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้ กับเรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสี่คนแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ